เรารักกันมาแล้วจ้า เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง เจ็ด มีนาคมนะคะ เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ และเป็นผู้ประกันตนม สามสิบสาม เท่านั้นค่ะ สามารถเช็คสิทธิ์ของคุณได้เลยนะคะ ก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะ ผู้ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วไม่สามารถรับได้นะจ๊ะ ยืนยันตัวตน สิบห้า มีนาคมค่ะ และโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ยี่สิบสอง มีนาทุกวันจันทร์ หนึ่งพัน บาทค่ะ รีบลงทะเบียนกันเลยนะคะ หมดเขต เจ็ด มีนานะคะ